สวัสดีครับ มาพบกันในรายการบ้านพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมสร้างกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้เราจะพาทุกๆคนนะครับมาดูเรื่องของความสูงของฝ้าเพดาน ปกติบ้านทั่วไปเนี่ยความสูงฝ้าเพดานเราก็อยู่ประมาณสัก2เมตร60 2เมตร70 จนถึงไปถึง 3 เมตร แต่เราเห็นบางบ้านมีความสูงของฝ้าเพดานสูงมากๆเลยเป็นเพราะอะไรมีประโยชน์อะไรนะครับฝ้าเพดานสูงๆที่เราเรียกว่า Double volume นะครับมีอะไรที่ได้จากการทำ Double volume บ้าง แล้วก็จะมีข้อจำกัดอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ เรามาพูดถึงข้อดีของการทำฝ้าที่เรียกว่า Double volume กันก่อนนะครับ การทำฝ้าสูงๆ 6 เมตร 7 เมตร 8 เมตรเนี่ยก็คือเป็นการที่เรายกให้ฝ้าเนี่ยความสูงตั้งแต่พื้นชั้นล่างลงขึ้นสูงไปถึงฝ้าเพดานของชั้น 2 เลยนะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือว่าอันดับแรกก็คือเราจะมีความรู้สึกว่าบ้านเนี่ยมีความโปร่งโล่งสบายนะครับ แล้ว สิ่งสำคัญที่เราจะได้พบกับ volume สูงๆเนี่ยก็คือเรื่องของความที่หรูหรานะครับการที่เราดูลักษณะการเดินเข้ามาแล้วพบฝ้าเพดานสูงๆเนี่ยเหมือนโรงแรมนะครับก็เกิดความหรูหรานะครับนอกจากนี้ในเรื่องของการระบายอากาศนะครับการที่มี volume มากขนาดนี้ทำให้การระบายอากาศได้ดี เวลามีความร้อนเข้ามาในบ้านจะลอยขึ้นไปด้านบนนะครับด้านล่างก็จะมีความเย็นสบายนะครับในขณะเดียวกันนะครับ Double volume เนี่ยจะทำให้คนที่อยู่บ้านเนี่ยมีความรู้สึกใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับเวลาเรา คนอยู่ชั้นบนนะครับก็มองเห็นคนที่อยู่ข้างล่างได้นะครับการติดต่อการมองเห็นรู้สึกความอบอุ่นนะครับมีชีวิตชีวาในบ้านก็จะเกิดขึ้นกับการที่เรามีผนังนะครับความสูงของฝ้าเพดานเนี่ยเป็นลักษณะ double volume ครับ เรามาดูข้อจำกัดของการทำฝ้าสูงนะครับหรือที่เราเรียกว่า double volume กันนะครับข้อแรกนะครับคือเรื่องของงบประมาณนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าปกตินิดนึงในการทำโครงสร้างที่สูงขึ้นนะครับปกติแล้วเนี่ยความสูงของอาคาร3เมตร3เมตรครึ่งแต่อันนี้เราจะต้องทำโครงสร้างสูงถึง6เมตร7เมตรซึ่งอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายเรื่องค่า โครงสร้างไม้แบบนะครับนั่งร้านอะไรสูงกว่าปกติเล็กน้อยนะครับ ข้อที่2นะครับคือเรื่องของการดูแลรักษานะครับฝ้าที่สูงมากเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยก็อาจจะ ยุ่งยากนิดนึงครับในการที่เราจะขึ้นไปเปลี่ยนหลอดไฟนะครับไปเปลี่ยนอุปกรณ์ที่อยู่สูงๆเนี่ยอาจจะทำได้ยากก็ต้องจ้างคนนะครับจากภายนอกมาก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เพิ่มขึ้นด้วย ต่อมาก็คือในเรื่องของค่าไฟนะครับก็คือว่า ในกรณีที่เราทำ double volume สูงๆเนี่ยเราจะต้องสิ้นเปลืองในการทำระบบปรับอากาศหรือเปลืองแอร์ที่จะทำให้ จุดบริเวณนั้นมีความเย็นอย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้เสียค่าไฟแพงขึ้นกว่าปกติสักเล็กน้อยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสาระน่ารู้เกี่ยวกับเรื่องของ Double volume หรือว่าความสูงของฝ้าสูงๆในตัวบ้าน ในคราวหน้าเราจะนำทุกท่านนะครับไปฟังเกี่ยวกับสาระเรื่องเกี่ยวกับลิฟต์นะครับที่ติดตั้งภายในบ้านว่าลิฟต์ที่ติดในบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างมีกี่ชนิดกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการบ้านพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมสร้างกันด้วยนะครับ